เดี๋ยวจะมาดูวิธีการกอด้ายนะครับของจักรตีนตะกุย Jack รุ่น h2 นะครับ เริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกเราใส่กระสวยเข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่สอง ครับใส่ในรูตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเอาด้ายให้เข้าตัวชิงนะครับ แบบนี้ แล้วเข้ารูต่อมานะครับ ต่อมาให้เราสอดด้ายจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็กดแกน ครับผมในการกอ ในจักรตัวนี้ถ้าเราอยากจะกอด้ายเฉยๆนะครับให้เราทำการยก ตีนผี ค้างไว้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้กระแทกนะครับ ต่อมาเราก็เหยียบจักรได้เลยครับ ตัวนี้ก็ไปเรื่อยๆแล้วถ้าเต็มเมื่อไหร่ตัวก้านเขาจะดีดออกนะครับ เมื่อเต็มจะดีดออกให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาเราจะมาดูวิธีการร้อยด้ายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สอดจากหลังมาหน้านะครับ แล้วก็หลังมาหน้า สเต็ปต่อมา แล้วก็เข้าชิงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะต้องเข้าชิงเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็มากระตุกที่หนวดกุ้ง นี่นะครับแล้วก็ผ่านมาตัว ด้านล่างแล้วก็ขึ้นด้านบนแบบนี้ ต่อมา เข้ามาตัวชุดนี้นะครับ เลื่อนลงมา ถึงตำแหน่งนี้นะครับก็จะมีตรงปลอกเข็มนะครับตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนร้อยนะครับต้องร้อยจากซ้ายมาขวาเท่านั้นจะต้องสังเกตว่าวิธีที่เราเปลี่ยนเข็ม ด้านเว้าจะอยู่ด้านขวามือเท่านั้นนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูฟังก์ชันกันนะครับว่าตัวรุ่น h2 ตัวนี้จะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันแรกนะครับคือปรับความเร็วนะครับ ครับจะมีปุ่มบวกปุ่มลบนะครับ ปุ๊บเนี่ยถ้าเราปุ่มบวกนะครับเราจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดน่าจะอยู่อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย รอบนะครับ แล้วก็ต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ ความเร็วต่ำสุดจะอยู่ที่สองร้อยรอบนะครับแล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งคือทุกการหยุดนะครับของการเย็บนะครับว่าเราต้องการให้เข็มขึ้นหรือเข็มลงนะครับด้วยปุ่มปุ่มนี้ นะครับ ถ้ากดแล้วมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้ทุกการหยุดนะครับเข็มเราจะต้องยกทุกครั้งนะครับอันที่เช่นแบบนี้ แบบนี้นะครับ ครับทุกการหยุด เข็มเราต้องขึ้นตลอดอ่าเสร็จปุ๊บแต่ถ้าเราเอากดตำแหน่งนี้ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์หายไปนะครับทุกการหยุด นะครับ ทุกการหยุดของจักรจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน ที่ตัวนี้มีนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีฟังก์ชันตรง ใกล้ๆเข็มนะครับตรงนี้ ปุ่มล่างก่อนปุ่มล่างจะเป็น ปุ่มที่เดินทีละฝีเข็มนะครับเราจะดูแบบนี้ นะครับกดหนึ่งทีจะเดินหนึ่งฝีเข็มนะครับ ส่วนปุ่มบนจะเป็นระดับไฟนะครับ ระดับไฟ แอล อี ดี สามารถเปิดไล่ระดับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ